อย่าเพิ่งด่วนตัดสินชีวิตจากฉากหนึ่งในเรื่องยาวของกรรม บางครั้งสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้น มันไม่ได้เป็นเพราะเราพลาดหรือไม่ดีพอ แต่มันคือผลแห่งเหตุที่เราหรือใครเคยทำไว้ กรรมไม่เคยลำเอียง หากเข้าใจเช่นนี้จะไม่โกรธฟ้าไม่โทษคนและไม่ทำร้ายตัวเองซ้ำ เพราะเราเข้าใจแล้วว่าทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย และหากวันนี้เราทำเหตุดีแม้ผลยังไม่มา แต่แน่นอนว่ามันจะมาธรรมะไม่มีวันหลอกใคร บางครั้งเราก็ใจร้อนกับตัวเองเกินไป ชีวิตแค่สะดุดหนึ่งครั้งก็เหมารวมว่าตัวเองล้มเหลว ผิดหวังแค่ช่วงหนึ่งก็รีบด่วนสรุปว่าเราไม่ดีพอ เจอแค่คำพูดลบๆหนึ่งประโยค ก็ปล่อยให้มันกลายเป็นเสียงสะท้อนในหัวกลบเสียงใจของตัวเองไปหมด แต่ความจริงคือ ชีวิตเราคือเรื่องราวยาวไกล เต็มไปด้วยหลากหลายฉากหลายตอนหลายจังหวะ ไม่ใช่ทุกฉากจะสวยงาม ไม่ใช่ทุกตอนจะจบแบบ happy ending แต่ทุกฉากทุกตอนมีค่า เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งที่หล่อหลอมเรา อย่าตัดสินตัวเองเพียงเพราะบทใดบทหนึ่งมันมืดมน เพราะในพุทธธรรมยังสอนให้เราเข้าใจว่า ชีวิตนี้คืออนิจจัง ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ ความทุกข์ก็เปลี่ยนได้ ความล้มเหลววันนี้อาจกลายเป็นบทเรียนล้ำค่าที่พาเราไปสู่ความสำเร็จในวันหน้า แม้วันนี้ฟ้าจะครึ้มแต่อีกไม่นานแสงอาทิตย์ก็จะกลับมา ชีวิตนี้คือกรรมทุกอย่างเกิดจากเหตุและผล บางเรื่องเกิดจากกรรมเก่าที่เราต้องชดใช้ บางเรื่องเกิดจากการกระทำในปัจจุบันที่เรากำลังเรียนรู้ แต่ความงดงามของหลักกรรมคือ เราสามารถสร้างกรรมใหม่ได้ทุกเมื่อ ไม่มีใครถูกตัดสินตลอดชีวิตจากความผิดพลาดหนึ่งครั้ง เพราะตราบใดที่ยังมีลมหายใจเราก็มีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่เสมอ ชีวิตนี้ไม่ใช่เราโดยแท้ อนัตตา เราไม่ใช่ความผิดพลาด เราไม่ใช่เสียงด่าทอจากคนอื่น เราไม่ใช่ความเหนื่อยล้าที่ชั่วคราว ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วครู่ที่ผ่านเข้ามาและจะผ่านไป หากวันนี้คุณรู้สึกอ่อนแอเหนื่อยล้มเหลวหรือโดดเดี่ยว อยากให้รู้ว่าคุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียว ยังมีคนมากมายที่เคยผ่านจุดที่มืดกว่านี้ และกลับมายืนในที่ที่สว่างได้อีกครั้ง เพราะฉะนั้น ขอแค่อย่าเพิ่งตัดสินว่า เราทำไม่ได้ อย่าเพิ่งเชื่อว่าเราคงไม่เหมาะจะมีชีวิตที่ดี อย่าเพิ่งหมดหวังเพียงเพราะฉากชีวิตตอนนี้มันดูเศร้า เพราะบทต่อไปอาจเป็นตอนที่งดงามที่สุดในชีวิตก็ได้ หยุดก่อนพักหายใจลึกๆ โอบกอดตัวเองไว้แน่นๆแล้วพูดกับใจตัวเองว่า ฉันอาจยังไม่ถึงฝั่งแต่ฉันก็ยังไม่จม ฉันอาจยังไม่สำเร็จแต่ฉันก็ยังไม่ยอมแพ้ ฉันยังมีค่าพอที่จะได้เริ่มต้นใหม่อีกกี่ครั้งก็ได้ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเก่งกว่านี้ในทันที แค่ยังไม่ยอมแพ้ในตัวเองก็ถือว่าคุณเดินนำความทุกข์มาได้อีกก้าวแล้ว ส่งกำลังใจไปให้ทุกหัวใจที่กำลังล้า คุณยังไม่จบ และคุณยังมีสิทธิ์จะเปลี่ยนฉากต่อไปให้สว่างงดงามและอบอุ่นกว่าเดิม ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณใจดีกับตัวเองอีกนิด และเชื่อในศักยภาพของตัวเองแม้เพียงเศษเสี้ยว เพราะนั่นคือพลังเล็กๆที่อาจกลายเป็นแรงบันดาลใจครั้งใหม่ในวันพรุ่งนี้ อย่าท้อใจไปเลย ทุกอย่างย่อมเป็นไปตามเหตุปัจจัย ในชีวิตนี้ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวรความสุขก็ไม่ยั่งยืนความทุกข์ก็ไม่อยู่ตลอด พระพุทธเจ้าสอนว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง เมื่อเรารู้ความจริงข้อนี้ใจเราจะเบาขึ้นจะเข้าใจว่า วันนี้ทุกข์พรุ่งนี้อาจไม่ทุกข์ก็ได้ ทุกสิ่งที่เราเผชิญในชีวิตไม่ว่าจะดีหรือร้ายล้วนเกิดจากเหตุปัจจัยที่สัมพันธ์กัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่เวรกรรมเก่าเพียงอย่างเดียว และไม่ใช่เพราะโชคชะตากำหนด ลองสังเกตดูในชีวิตจริง หากเราปลูกต้นไม้โดยให้ปุ๋ยน้ำและแสงแดดอย่างเหมาะสมต้นไม้นั้นก็จะเจริญเติบโต ถ้าเราทำงานขยันอดทนเรียนรู้พัฒนาแม้วันนี้ยังไม่สำเร็จ แต่เมล็ดแห่งความพยายามเหล่านั้นได้ถูกหว่านลงไปแล้ววันหนึ่งมันจะผลิบาน ในทางกลับกันหากสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสร้างความทุกข์ เราสามารถมองย้อนกลับไปว่า เพราะมีเหตุอะไร และถ้าเหตุยังมีอยู่ผลย่อมมีอยู่ แต่หากเราเปลี่ยนเหตุ หรือทำเหตุใหม่ ผลก็เปลี่ยนได้เช่นกัน 1. อนิจจังทุกอย่างไม่เที่ยง ไม่มีอะไรในโลกนี้จะคงอยู่ตลอดไปทั้งความสุขและความทุกข์ ล้วนเปลี่ยนแปลง หากวันนี้เป็นวันที่ยากลำบากมันก็ไม่ได้อยู่กับเราไปตลอด ฝนตกหนักเพียงใดสุดท้ายก็มีแสงแดด เช่นเดียวกันกับใจคนหากวันนี้เต็มไปด้วยน้ำตาพรุ่งนี้ก็อาจมีรอยยิ้มได้ 2. ทุกขังความทุกข์คือธรรมดา ไม่มีใครในโลกที่ไม่เคยเจอทุกๆคนล้วนผ่านความล้มเหลวความผิดหวัง แต่คนที่อยู่รอดไม่ใช่คนที่ไม่เคยทุกข์แต่คือคนที่เข้าใจความทุกข์และรู้วิธีวางใจไม่ให้จมอยู่กับมัน 3. อนัตตาไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง ความผิดพลาดหรือความทุกข์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรามันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย เมื่อเราเข้าใจว่ามันไม่ใช่ตัวเรา เราก็จะไม่แบกมันไว้จนหนักใจ ความเพียรพยายามไม่เคยไร้ค่าเหตุปัจจัยยังไม่พอ ผลก็ยังไม่มา แต่เมื่อทำต่อเนื่องผลย่อมเกิดในเวลาที่สมควร ทุกข์ไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นครูที่เข้มงวด ความพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดจบแต่คือทางผ่านไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ความเหนื่อยล้าเป็นเพียงเงาไม่ใช่ตัวตนของเรา บางครั้งเรารู้สึกอ่อนแรงหมดกำลังใจ แต่จงรู้เถิดว่าสิ่งเหล่านั้นก็เป็นอารมณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราวเหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา หากเรามีสติรู้ทันแม้เพียงเล็กน้อยก็ถือว่าเรากำลังเดินอยู่บนทางแห่งปัญญาแล้ว ความเหนื่อยล้าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่เราพยายามมากเกินไป หรือจากความเครียดและภาระต่างๆที่เราแบกไว้แต่มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา ความเหนื่อยล้าเป็นเพียงเงาที่เกิดขึ้นจากการกระทำ และมันจะหายไปเมื่อเราให้เวลาพักฟื้น หรือหาความสมดุลให้ชีวิตเหมือนกับที่แสงแดดทำให้เงาหายไปเมื่อมันตกไปที่จุดหนึ่ง ความเหนื่อยล้าเป็นเพียงเงา ในทางพระพุทธศาสนาเราพูดถึงหลักปฏิจจสมุปบาท หรืออิทัปปัจจยตา ซึ่งหมายถึงทุกสิ่งเกิดขึ้นเพราะมีเหตุและปัจจัย เมื่อเหตุการณ์หรือปัจจัยเหล่านั้นไม่เกิดขึ้น ความเหนื่อยล้าก็จะไม่เกิดขึ้นด้วย ดังนั้นความเหนื่อยล้าจึงไม่ใช่สิ่งที่ยั่งยืน หรือเป็นตัวตนของเรามันเกิดจากการที่เราไปยึดติดหรือทุ่มเทพลังไปกับสิ่งต่างๆมากเกินไป หรือไม่ให้เวลาตัวเองพักผ่อน การเห็นความเหนื่อยล้าเป็นแค่เงาที่เกิดขึ้น ช่วยให้เรามองสิ่งนี้เป็นสิ่งชั่วคราว และไม่ยึดติดกับมัน เมื่อเราหยุดคิดว่ามันเป็นตัวเรา เราก็จะไม่ยึดติดกับความรู้สึกนั้นอีกต่อไป ความเหนื่อยล้าไม่ใช่ตัวตนของเรา หลักธรรมที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการนี้คืออนัตตาหรือความไม่เป็นตัวตน ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนไม่เที่ยงและไม่สามารถยึดถือเป็นตัวตนได้ ทั้งร่างกายและจิตใจของเราล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงตามสภาพ ไม่ใช่สิ่งที่เราเป็นหรือสิ่งที่เราสามารถยึดติดไว้ได้ การที่เรารู้ว่าความเหนื่อยล้าไม่ใช่ตัวตนของเรา ช่วยให้เราเข้าใจว่าเมื่อเหนื่อยแล้วมันไม่ใช่ความผิดปกติของตัวเรา เราไม่จำเป็นต้องกังวลหรือแสดงความผิดหวังต่อตัวเอง หากเราเห็นว่ามันเป็นแค่ผลของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ไม่ใช่สิ่งที่ยั่งยืน เมื่อเราเข้าใจว่าตัวตนของเราเป็นผู้รู้ที่บริสุทธิ์ที่สามารถสังเกตการต่างๆได้ ไม่ใช่สิ่งที่เรารู้สึกหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้น เราจะมีความสามารถในการไม่ยึดติดกับความเหนื่อยล้าได้มากขึ้น มองความเหนื่อยล้าเป็นโอกาสในการเติบโต ความเหนื่อยล้าไม่ใช่แค่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่สามารถเป็นเครื่องเตือนให้เรามีสติและทบทวนวิธีการใช้ชีวิตใหม่ เมื่อเหนื่อยมากจนเกินไปเราควรหยุดพักบ้างหายใจลึกๆ และมองดูว่าเราได้ทำอะไรไปบ้าง และเราควรทำอะไรเพื่อปรับปรุงสมดุลในชีวิต ตามหลักอุเบกขาหรือการมีจิตที่วางเฉย และไม่ยึดติด เราสามารถรับรู้ความเหนื่อยล้าได้อย่างสงบ ไม่ให้มันมีอิทธิพลมากเกินไปในชีวิต เมื่อเรามีการฝึกฝนการรับรู้ในแบบนี้ ก็จะสามารถวางใจและให้ความสำคัญกับการพักผ่อนอย่างแท้จริง จิตที่เข้าใจความเป็นจริง การฝึกฝนให้เห็นความจริงว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลง จะทำให้เรารู้จักกับตัวเองมากขึ้นเมื่อเหนื่อยล้าเกิดขึ้น ก็เหมือนกับการที่เราเห็นว่าอารมณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วมันก็จะผ่านไป หากเราไม่ยึดติดหรือพยายามหนีจากมัน ความเหนื่อยล้าก็จะไม่สามารถครอบงำเราได้ ในทางพุทธศาสนาเรายังมีคำสอนเกี่ยวกับการเจริญ สติปัฏฐาน ซึ่งช่วยให้เราเข้าใจและระลึกถึงปัจจุบันขณะ โดยไม่ให้ความเหนื่อยล้า หรืออารมณ์ชั่วคราวมีอิทธิพลในการตัดสินใจหรือการกระทำของเรา การให้กำลังใจ สุดท้ายนี้เราควรให้กำลังใจตัวเองว่า ความเหนื่อยล้าเป็นเพียงช่วงเวลา และเราสามารถฟื้นฟูตัวเองได้ทุกเมื่อ ด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอและดูแลใจให้มีความสงบ ไม่ต้องกังวลว่าเราจะเป็นเช่นนี้ไปตลอด เราไม่ใช่ความเหนื่อยล้า เราคือผู้ที่รู้ตัวตนของตัวเองและสามารถปล่อยวางความเหนื่อยล้าได้ การเข้าใจว่าเราคือผู้รู้ที่สามารถมองเห็นความเหนื่อยล้าเป็นสิ่งชั่วคราวและไม่ใช่ตัวตน จะทำให้เรามีกำลังใจในการเดินหน้าต่อไปแม้จะเหนื่อยแค่ไหน แต่ก็ไม่ล้มเหลว เพราะเรารู้ว่าความเหนื่อยล้าจะผ่านพ้นไป เราไม่ต้องยึดติดกับมันและสามารถทำการเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเมื่อที่ต้องการ แม้เทียนเล่มเล็กก็มอบแสงสว่างให้ความมืด คำว่า แม้เทียนเล่มเล็กก็มอบแสงสว่างให้ความมืด เป็นคำที่สื่อถึงความสำคัญของสิ่งเล็กๆ ที่มีคุณค่าในการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหญ่ๆ แม้สิ่งนั้นจะดูไม่มากมายแต่ก็สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีได้ คำนี้สามารถนำมาพูดถึงการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาได้ในหลายๆ มุมมอง เช่นการทำความดีเล็กๆ น้อยๆ ที่มีผลต่อการปฏิบัติธรรมและพัฒนาจิตใจ ความดีที่แม้จะเป็นสิ่งเล็กๆ ก็สามารถนำไปสู่การสว่างทางจิตใจได้ เช่นการฝึกสติการเจริญสมาธิหรือการทำบุญ แม้จะเป็นการกระทำเล็กน้อยแต่หากทำอย่างสม่ำเสมอ ก็จะส่งผลให้เกิดการพัฒนาในทางจิตใจ ยกตัวอย่างเช่น การทำบุญถวายข้าวหรือการรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด แม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อยแต่ก็สามารถทำให้ชีวิตมีความสงบสุข และสามารถพัฒนาจิตใจให้ไปสู่ความรู้แจ้งเห็นจริงได้ในที่สุด หรือในเรื่องของการฝึกสมาธิเช่นการนั่งสมาธิแม้เพียงแค่วันละ 5-10 นาที ก็สามารถช่วยให้จิตใจมีความสงบลดความทุกข์และเห็นถึงความจริงของชีวิตได้ การทำสิ่งดีๆแม้จะเริ่มจากสิ่งเล็กๆก็สามารถส่งผลยิ่งใหญ่ต่อชีวิตและพัฒนาการทางจิตใจในระยะยาวได้เช่นกัน อย่าประเมินค่าตัวเองต่ำ แม้วันนี้เราจะทำได้เพียงเล็กน้อยแต่ก็เป็นสิ่งที่มีค่า เพียงแค่เราพยายามมีสติทำใจดีมีเมตตาต่อตนเอง และผู้อื่น นั่นก็เป็นธรรมอันประเสริฐแล้ว ทุกความยากลำบากคือครูที่สอนใจเรา ความทุกข์หรือความยากลำบากที่เราเผชิญนั้น ถือเป็นสิ่งที่สำคัญในการฝึกฝนจิตใจให้มีความอดทน และเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าทุกข์เป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่การที่เรามีความเข้าใจในธรรมชาติของทุกข์ จะทำให้เราสามารถปล่อยวางและหาทางออกจากความทุกข์ได้อย่างมีสติ ตัวอย่างหนึ่งในพระพุทธศาสนาที่สามารถเชื่อมโยงกับแนวคิดนี้ คือการฝึกสมาธิและการพัฒนาความอดทนในการปฏิบัติธรรม พระภิกษุและผู้ปฏิบัติธรรมมักจะต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อยล้าทางร่างกายหรือจิตใจเช่น ในการนั่งสมาธิที่อาจรู้สึกเจ็บปวดหรือรำคาญ แต่การที่เราฝึกฝนต่อไปอย่างมีสติ จะทำให้เรารู้จักการปล่อยวาง และไม่ยึดติดกับความรู้สึกนั้นๆ จนสามารถไปถึงการบรรลุธรรมที่สูงขึ้นได้ ดังนั้นความยากลำบากไม่ใช่สิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงหรือมองว่าเป็นอุปสรรค แต่ควรเห็นว่าเป็นครูที่สอนเราให้เติบโตและพัฒนาจิตใจ โดยการเรียนรู้จากทุกๆประสบการณ์ที่เราผ่านไป ในความทุกข์นั้นมีแสงแห่งปัญญาซ่อนอยู่ พระพุทธองค์ไม่ได้สอนให้หนีทุกข์แต่สอนให้เข้าใจทุกข์ เมื่อเราเข้าใจเห็นตามจริงใจก็จะไม่เป็นทุกข์อีกต่อไป